สวัสดีครับผมสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับและวันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าหย่อยหรือว่าเจ้า The Cannibal นั่นเองนะครับผมซึ่งฆาตกรตัวนี้เนี่ยเพิ่งได้รับการ buff มานะ buff มาล่าสุดผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยนะฮะก็คือผมเพิ่งว่างแล้วก็เอ้ยผมเพิ่งนึกบิวอะไรสนุกสนุกได้ก็เลยแบบว่าเอองั้นลองเอา perk ของเจ้าเวกหน้าเนี่ยเวลาที่เราเริ่มเกมมาปุ๊บเราข้ามหน้าต่างไวเลยเนี่ยเอามา combo กับกั้นหน้าต่างแล้วก็ข้ามหน้าต่างไวของเวสเกอร์แบบข้ามหน้าต่างแบบไวๆเลยสี่สิบอ่าสี่สิบบวกยี่สิบห้าเป็นเจ็ดเอ้ยเป็นหกสิบห้า หกสิบห้าบวกอีกสิบห้ากลายเป็นแปดสิบคือเซตเนี่ยข้ามหน้าต่างไวขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเวลาที่เซอร์มันจะจุกเนี่ยมันจะแบบบังคับใช้ไม้อะถ้าเกิดเรากั้นหน้าต่างเอาไว้ใช่ปะล่ะผมคิดว่ามันน่าจะเฟี้ยวแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเจ้า The Cannibal เนี่ยได้ buff มาเวลาที่มันเลื่อยชนใช่ไหมครับมันจะไม่ติด stun นานเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคือเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหพอเลื่อยชนทีคือติด stun แบบ ห้าหก วิอะคือมันโคตรเสียเวลาเลยคือเซอร์วิ่งฉีกไปไกลแล้วแต่ว่าใน patch นี้เนี่ยคือมันเลื่อยชนปุ๊บมันแบบมันติด stun แค่ประมาณวิสองวิเองมันออกจาก stun แล้วไล่เซอร์ต่อได้แล้วครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับ main หย่อยนะส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันเพิ่มความเก่งให้หย่อยค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าหย่อยเนี่ยได้รับ buff มาแล้วก็เอา perk เซตกั้นหน้าต่างมาเนี่ยข้ามหน้าต่างไวสุดๆเซอร์มันจะสามารถจูกได้หรือเปล่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับสำหรับตอนนี้ก็ผมขอสักประมาณหนึ่ง หนึ่งพันไลค์แล้วกันไม่ขอเยอะขอสัก หนึ่งพัน ไลค์น้องๆอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับมาเพื่อเป็นการรอช้าไปดูหย่อยในเกมกันดีกว่าครับ let's go โอเคด่านลังกาครับผม อ่าเซอร์เอาด่านมาได้เรื่องอะไรอย่างงี้ บังอาจเซตด่านมาอย่างนั้นไอ้พวกเซอร์ที่น่ารัก อ่าตอนนี้เราเริ่มมาแล้วเข้าโหมด stealth เลยนะครับน้องๆคือตอนนี้เราจะไม่มีเสียงหัวใจครับเราเราหาเซอร์ให้เจอเลยแต่ด่านนี้เอาจริงด่านมันไม่ค่อยที่จะไม่ค่อยกว้างมากนะ แล้วเซอร์มันอยู่ไหนกันหมดครับเนี่ย ตอนนี้เซอร์ก็วิ่งจะไม่ทิ้งรอยเท้าเหมือนกันนะครับ เออเราไม่มีเสียงหัวใจเซอร์วิ่งไม่ทิ้งรอยเท้า แล้วไม่เจอเลย โอเค ได้เรื่องเลยอย่างนี้ เซอร์ออกมาจุก ไม่มี ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก เอ่อ บ้านเล็กเหรอ อาจจะอยู่บ้านใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเลื่อยก่อนเลื่อยพังประตูก่อนแล้วกัน มีไหม อ่ามีครับ มีเสียงออกซ้ายออกขวา ออกซ้ายฝาหน้าหลัง แล้วเจอ อ่ะไปไหนอ่ะ อ่า น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละน่าจะรอเล่นไม้ปะ หลอกไฟตึงๆเฮ้ ไม่ได้อยู่นี่หรอกเหรอ เอ้ยอย่าเนียนดิออกมาจุกอ๋อเจอเนียนอีกแล้วโถ่เอ้ย จาน โอ้จาน อีกาลั่นเมื่อกี้ครับ อาจจะมีคนปั่นปะ ไม่มี โอเคผมเห็นละขอเก็บ item แป๊บนึงขอเก็บภารกิจก่อน โอ้โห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  อยู่เยอะเลยดิ อยู่กันเยอะอะ โอ้โหมันปั่นจนเสร็จเมื่อกี้โอ้แสดงว่าตรงนี้ปั่นสามครับ ปั่นสามตึงๆครับผมปั่นสามตึงๆครับผมก้าวข้ามความเจ็บปวดไปก่อนกั้นหน้าต่างไปเลย บังคับครับบังคับให้เขาใช้ไม้ตรงนี้ฮะแล้วเราเลื่อยเลยแค่นั้นแหละ นี่ไงทั้งคนทั้งไม้ไปดิอีโก้หนาใช่ไหมฮึ อีโก้หนาก็โดนไปก่อน เอ่อ เครื่องนี้ได้เยอะมากนะเดี๋ยวเราแขวนเสาขาวตรงนี้ครับ เกินไปหนุ่มอ๋อ sprint มี perk sprint ไงเขาก็เล่นชิวๆได้ เครื่องนี้ระเบิดแสดงว่าเครื่องอื่นยังปั่นได้ไม่เยอะครับ เอ่อ ไปไหนแล้วเนี่ยโอเค วิ่งไปหลังบ้านใหญ่นะจุดจุดเล่นจุดจูเขา เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้อยู่เยอะเลยครับ มีข้างบนคนหนึ่งนะเมื่อกี้เท่าที่ผมเห็น เนี่ย มาดิครับจาน ไปไหนอะ หืไปไหนอะครับลูกพี่ พี่จะไปไหน โอเค จะแขวนเลย คือเราเหมือนจะบังคับไม่ได้นะเนี่ยว่าแบบวันนี้อยากเราอยากให้แขวนเสาไหนอะ ตอนที่เรากด Q แขวนแบบอีเวนต์แบบพิเศษ เอ่อสตีฟใส่ชุดลูกเสือสมุทร สตีฟแฮร์ริงตัน วิ่งวนอยู่กับที่เอาดีๆเพื่อน มาดิครับจาน เอาดิครับจาน หืม ห้าวไง พับไม้จังหวะแรกได้ไม่พับต้องพับเลยครับเวลาเจอหย่อยถ้าคนเจอคนวนเป็นอย่างผมถ้าเกิดเจอแบบ killer ที่เขาวนเป็นแบบผมอะ
They're forecasting rain,
คือมันจะค่อนข้างยากนะ
rain and bloods with a chance of falling hail.
ตอนนี้เราจะอยู่ในสถานะ stealth แล้วนะครับ เดินมาเลย อาจจะฮิวกันทั้งบนปะ เหล่มองนิดนึง ชัดเจนครับ เหล่มองนิดนึงแล้วเรามาแบบโหมด stealth ตึงๆไง โหมด stealth ตึงๆแล้วผมไล่น้องแคลร์เลย น้องแคลร์ครับผม ดักหน้าตึงๆโอเค ฮึบเรียบร้อยโรงเรียนจีน เมื่อกี้เราดักหน้าสวยมากนะพูดตรงๆเลย อันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะแต่ดักหน้าสวยจริงแล้วแขวนเลยครับผม คือเสาอยู่ใกล้ๆอ่ะเราจะกด Q แขวนทำไมนะฮะ แล้วไม่ได้แขวนเสาขาวที่เราอยากจะแขวนด้วยประเด็นอ่ะ อ่าออกขวาไปสองคนครับ ออกขวาไปสองคนขอคนจุกตึงๆ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันออกแอนิเมชันพังไม้อะมันเป็นไม้ปลอมไม่ใช่หรอ คือไม้ปลอมมันล้มแล้วมันต้องหายไปเลยเออมันมันล้มมาแล้วมันต้องหายไปเลยไม่ถูกต้องแล้ว แขวนแบบพิเศษ พิเศษใส่ไข่ แล้วผม run ต่อครับ ไล่ต่อแบบ non stoppable เอ่อ ฮิวกันมาข้างบน อาเจคไอ้หนุ่มไอ้ยอดมนุษย์หมาป่ามานี่ดิ ยอดมนุษย์หมาป่าของพี่ เจคน่าจะ balance นะผมคิดว่า ซ้ายขวา หน้า อ่าจะเล่นเนียนจะเล่นเนียนไอ้หนุ่มนี่มันร้ายไง มันฉีกได้มันไม่ฉีก ฉีกได้ไม่ฉีกหรอ ไอ้หนุ่มไอ้เจ๊กปาร์ค มานี่เลย แล้วผมแขวนแบบพิเศษรัวๆกด คิว แขวนอย่างเดียวเลยครับ มาโผล่อยู่เสาธรรมดาผมคิดว่าเขาน่าจะปั่นตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยใช่ไหม มีครับลูกเสือสมุทร ลูกเสือสมุทร พาวิ่งวนอยู่กับที่อีกแล้วนี่มันลายไหนวะเนี่ย นักจุกลายไหนเนี่ยลายธรรมชาติ คือวนจนตัวตายอ่ะ สตีฟอ่ะ <laughs> สตีฟมันวนจนตัวตายจริงๆนะเนี่ย ยังใจเย็นๆใจเย็นๆคือเขาพับได้เขาพับได้เขาไม่พับอีโก้เขาหนาจัดเลยเราเรียบร้อยครับไอ้ตีไปก่อนเลย เนี่ยถ้าเกิดเราพับได้แล้วเราแบบไปเล่นไม้แผ่นอื่นได้มันคุ้มกว่าปะ มันคุ้มกว่าการที่เราโดนแขวนแล้วตายปะ คืออีโก้ก็หนาไปคนสมัยเนี้ย ไม่รู้ว่าอีโก้หนาไปแอคใครไม่เข้าใจ เอ่อ ไม่มีครับเนี่ยผมไปดูตรงบ้านใหญ่เลยดีกว่า บ้านใหญ่มีคนนะเปล่า เหมือนจะไม่มีนะ มีเจ๊กเจ๊กไปฮิวจนเสร็จเลยนะ อ่าตรงนี้ไม่มีคนครับ ไปไหนกันหมด อ่าอ่าแล้วผมเห็นแล้วน้องแคร์เราเห็นออร่าทุกคนครับเขาก็เห็นเราในขณะที่เขาเห็นเราเราก็เห็นเขาเหมือนกัน อันนี้คือเป็นจุด จุดบังคับเลยนะครับตรงเนี้ย จุดบังคับให้เขาเป ไม่ใช่ให้เปดิบังคับให้เขาใช้ไม้ครับเพราะว่าเรากั้นหน้าต่างมาละ กั้นหน้าต่างมาแล้ว คุณก็ไม่มีที่ไปจริงๆมาดิครับจาน สามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยโอ้โหหมด เลี้ยง stack ไม่สวยเลยเจเอ้าแล้วฉีกออกมาทำไมอ่ะ อันนี้คือฉีกออกมาทำไมอ่ะ หืม มันอุ้ยโอ้โหนิดเดีย เดินติดหลังแล้วเนี่ย แล้วคนนี้ทำไมดูแบบ จูแบบไม่มองหลังเลย เนี่ย คือเขาจูแบบลายแบบไม่มองหลังเลยอะ ก้าวข้ามความเจ็บปวดแล้วรวดร้าวไปหนึ่ง step ง้างไปก่อนหนึ่งทีอืม ซัดได้ผมซัดเลยไม่เคยมีอีโก้อยู่แล้วแต่สองขวบตั้งแต่เด็ก เอ่อ วิ่งเข้ากลาง map ครับ เหมือนจะไปตรงล่างกลางใช่ไหมไม่ใช่ซ้ายล่าง ซ้ายล่างตรงนี้อุ้ยเมเทพครับตรงนี้ เมเทพ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ก็ว่าอยู่อ๋อมันกดโหมด stealth แล้ววิ่งเข้าตู้ครับ อยู่ดีๆเสียงมันหายไงไอ้ผมก็งงว่าเอ๊ะอยู่ดีมันคนมันจะหายไปได้ยังไงคนทั้งคนใช่ไหม คนทั้งคนมันจะหายไปได้ยังไง แขวนเสานี้แล้วกันนะครับผมเสาขาวใช้มั่งเหอะ อ่าแล้วเครื่องนี้ระเบิดแล้วเจ๊กมันร้องไงจ้องมันเล็ก เจ๊กมันร้อง น่าจะ balance นะ ผมจะยังไม่เลื่อยตามแล้วกัน ให้ balance เขามันหมดอายุก่อนแต่เจ๊กน่าจะไปหวัดแล้วอะ เอานิโคลัสหน่อยแล้วกัน นิโคลัสมองไปทางไหนเพื่อนเราอยู่นี่นาย จะเสกไม้แล้วจะล้มทันที เมื่อกี้ผมเห็นเลยจะเสกแล้วจะล้มทันทีครับ เอาเสาขาวตรงนี้แล้วกันนะ เงยหน้าก่อนไม่รู้ว่าเขาวางระเบิดหรือเปล่า เดี๋ยวเจอเซอร์ไพรส์เจอจังหวะเซอร์ไพรส์มาเอ้าเราตายเลยทีนี้ เอาดีๆ เดี๋ยวนะ อ๋อเขาเฮ้ยอ่าสวัสดีครับเจค คือปั่นเพลินเลยอะดิไอ้หนุ่ม ปั่นเพลินเลย เจคน่าจะโดนแขวนไปครั้งแรกนะ เข้าโหมด stealth แล้ววิ่งแล้วผมข้ามหน้าต่างไวสุดๆไปเลยครับผม ไวสุดๆไปเลยลูกพี่ เรียบร้อยครับปาดหน้าเค้กหายไปหนึ่ง เดี๋ยวผมกระทืบเครื่องก่อนนะแล้วผมเอาเจ๊กไปแขวนเลย เอ่อจริงๆแคร์เนี่ยน่าจะ phase สุดท้ายแล้วแต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเขาปล่อยตายก็เดี๋ยวให้เขาหาหลุมให้เจอ ก็วัดดวงกันไปนะไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว แค่สามผมถือว่าผมชนะใสๆอ้าวเราเจ๊กตายเลย ไอเราก็จำไม่ได้ซะด้วยไง เอ่อน้องแคร์ แล้วผมรอรอยืนดูหลุมตรงกลาง map ก่อนนะบางทีด่านนี้มันหลุมมันชอบเกิดตรงกลาง map นะ เป็นไง เวอร์เจ โอ้โห ท่อมันเกิดต่อหน้าคนแบบนี้มันไม่ถูกต้องหรือเปล่า เซอร์เขาจะร้องไห้ระงมกันเอาโอ้โหมายืนมองท่อตอนท่อยังไม่เกิดกันขนาดนี้เจเวอร์ไป เอ่อ ประตูประตูเรามองได้ทั้งสองฝั่งเลยนะเนี่ย คือเราไม่ต้องไปไกลครับเรายืนมองแค่ตรงนี้ เราสามารถเห็นประตูได้สองฝั่งเลย เอาดิแคร์แคร์น่าจะหาทางรอดยากแล้วผมพูดตรงๆเลย น้องแคร์แล้วเขาเจ็บอยู่ด้วยครับ ถ้าเจ็บอยู่ด้วยนี่คือแทบจะหมดสิทธิ์เอาชีวิตรอดละ เจอแล้วครับผม จะมาหลอยเปิดประตูหรอคนสวยมานี่เลย ยอมมอบหรือยัง เขาโดดหน้าต่างแล้ววิ่งไวด้วยเนี่ยมีเขามี perk light ด้วยนะฮะ ถือว่า smooth ถือว่า smooth พอสมควร ยังไง ยังไงเพื่อน มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอหน่อยเฟ้หนุ่ม ดักหน้าเลยครับตัวนี้เป็นเมเทพ เขาต้องเดินเข้าไม้อยู่แล้วเราดักทางไม้ไว้ก่อน ถ้าเรารู้ว่าไม้มันอยู่ตรงไหนเราพยายามจำเมสไว้นะครับว่าไม้มันเกิดตรงไหนแล้วยังไงเขาต้องเดินมาทางไม้อยู่ดีเราต้องเดินดักหน้าเลยครับ แค่นี้เราก็ easy ละ ข้ามหน้าต่างไว ข้ามหน้าต่างไวก็หน้าต่างการวิพากษ์เหนือระดับแล้วก็เลื่อยตึงๆหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง มันเป็น trick เนี่ยครับ <laughs> นับหนึ่งสองสามสี่แล้วกดคลิกขวานะมันจะได้ระยะที่แบบว่าถึงมันจะไม่ได้สูงสุดมากแต่ว่ามันทำระยะได้ไกลมากเรื่อยๆแต้มได้ สี่หมื่นสี่พัน ครับผมแต่มันรู้สึกไม่ค่อยหนำใจป่ะเฮ้ยโอ้โหเอากุญแจมาอ่านออร่าด้วยไอ้สตีฟแหมเหลี่ยมเหลือเกินนะไอ้นี่แต่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยหนำใจป่ะเออเกมแรกเนี่ยมันสิบสองทีจบแล้วเดี๋ยวผมต่อให้อีกเกมหนึ่งเลยดีกว่าครับผมไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าหย่อย โอเคครับเกมที่สองครับตอกแรมคิน ได้นะด่านนี้ นรก นรกของเซอร์เลยผมบอกให้ อ่าเริ่มเกมมาตัวเราจะอยู่ในโหมด stealth เลยนะครับเดี๋ยวผมวิ่งไปทางบ้านใหญ่เลยผมว่าน่าจะมีเซอร์เกิดแหละ ขวามือ ขวามือแล้วเจอเลย
สวัสดีครับ
แล้วเจอเลยครับเซเบิลวอร์ดน้อง น้องเซ น้องเซครับ ไปเลยครับผม ยังไงเพื่อนเป สวยเปไม้ไปก่อนหนึ่งแผ่น หน้าต่างจุกเด็กเปิดแล้วเราก้าวข้ามตามไปเลยครับติดหลังกันเลยทีเดียวอย่างนี้ติดหลังกันเลยทีเดียว สองสามสี่เรียบร้อย ตึง เซเบิลวอร์ดเป็นไงคือก้าวข้ามจุกเด็กไปปั๊บ โอเค โอเคส่องจากชั้นสองไอ้นี่มาเวแหวกไง มาเวแบบตึงไง แต่เราเกือบนะถ้าเราหันแบบไม่ดีเมื่อกี้โดนแน่นอนครับ อืมเมื่อกี้ผมเห็นนะผมว่าผมเห็นนะเห็นมีคนมือโผล่เมื่อกี้แป๊บหนึ่ง แต่เขาวิ่งไปละรีเบคก้า อืมเอ้ามีคนมาช่วยพอดิบพอดีเลยอุนเธอ เราก็ต้องไล่คนที่ไม่เจ็บสิครับใช่ไหมครับน้องๆต้องไล่คนที่ไม่เจ็บสิครับ ฮึบสวย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว แล้วอุ้มเลย แล้วเขาวิ่งขอบ map คือผมอยากจะรู้จริงๆเลยขอบ map เนี่ยทำไว้ให้ใครจูครับ เซอร์ปกติมันจูกันไม่ได้อยู่แล้วครับขอบ map ไม้แบบไม้เล่นยากมากอะเอาจริงๆอ่าตอนนี้เปลี่ยน phase ครับ ผมขอขึ้นไปดูเครื่องข้างบนตรงนี้ก่อนนะ มีคนมาสานต่อหรือเปล่า ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงว่ามีคนกระโดดลงมา ผมเลยโดดตามแบบไม่รอเลยฮะ โอเคไม่มีแทงลงแทงหลังอาจจะไปแตะเครื่องแล้วนะครับ แล้วแขวนสองสยองขวัญเลยทีนี้ เอ่อ น่าจะมี timing คนวิ่งมาช่วยพอดีนะตรงนี้ timing มีคนวิ่งมาพอดีเลยไหมมาพอดีครับ timing มันค่อนข้างเป๊ะครับผม ไม่ต้องมายุ่ง อย่าเอาตัวมาดันผม หนึ่งสอง ทีเดียวคือด่านเนี่ยคือพอมันเข้าขอบ map ได้คือมันโล่งมากเลยเห็นปะ คือมันช่วยกันแบบช่วยกันยากมากอะ่ะ คือด่านนี้ปรับมาใหม่เป็นนรกสำหรับเซอร์สุดๆนะผมกล้าพูดเลย โอเคตอนนี้เซอร์จะหายเจ็บครับผม แล้วเราก็ตีเซอร์ทีเดียวล้มอะ เออ เป็นไปได้ว่าเซอร์อาจจะวิ่งออกฝั่งขวานี่ครับ เดินมาดักก่อน อ่ะเจอครับเซเบิลวอร์ด เซเบิลวอร์ดน่าจะใกล้ตายแล้วปะ เขา phase สุดท้ายแล้วอะไม่ไล่ดีกว่าสงสารเขา phase สุดท้ายแล้วจำได้ว่าแขวนไปสองรอบแล้ว อ่าอีกคนนึงน่าจะวิ่งเข้าหลังบ้านใหญ่ป่ะเมื่อกี้มีการช่วยกันเกิดขึ้นแล้วเจอแล้วครับเมื่อกี้ อ่า ใช่ป่าวะ คนนี้ไม่เจ็บ อ่าวิ่งออกขวาครับ วิ่งไปไหนแล้วรอกันหน่อยได้ไหม โอเควิ่งหัววิ่งหัวออกส้มๆอยู่กลางแมป อ่าอย่างนี้ได้เรื่องเดี๋ยว เอาดีๆเอาดีเพื่อน ตรงนี้มีนะเนี่ยเอาปั่นระเบิดเองซะแล้วล่าสุด มา เฮ้ยพับไม้ล่วงหน้าอย่างนี้เลยเหรอเอาดีๆเพื่อน เวอร์ พับไม้ล่วงหน้าห้าวินาทีครึ่ง โอเคเรารอ stack ได้ครับเฮ้ยติดอะไรอ่ะเธอ มาไปเลยครับรอบนี้ เฮ้ยโอ้โหถังขยะมันจะยื่นออกมาทำไมวะเนี่ย ถังขยะมันยื่นออกมาเพื่อ ถามจริงๆมา เฮ้ย คนนี้ไม่มีอีโก้ คนนี้เล่นดีแบบไม่มีอีโก้ อ่าได้นะได้นะก้าวข้ามหน้าต่างแบบว่องไวระดับแสงเอาดิ เอาดิ มาดิ มาดิ โอ้ย ได้นะไอ้นี่ตัวตึงเลยไง ซ้าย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 โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมติดโซโลด้วยโอ้โหเซเว่นบอร์ดจะตายอยู่แล้วไม่อยากไล่เลย ข้างบน โดดลงไปแล้วครับ หงิงไว้ก่อนหนึ่งทีเข้าหัวรีเบคก้า อ่าสายผ่านตลอดเหรอ ง้างอีกทีหนึ่งไม่มีอีโก้ ไอ้เคสมันเริ่มเอาแล้วไงเค้กมันจูผมตึงๆแล้วไงทีเนี้ย โอเค เครื่องหน้าบ้านนี้จะเสร็จด้วยนะ เสร็จสองเครื่องไม่แย่ครับไม่แย่ไม่แย่ not bad เนี่ยเครื่องข้างหน้าตรงเนี้ยก็ใกล้เสร็จมากๆแล้วครับ ที่เซเบิลวอร์ดเขามาปั่น เซเบิลวอร์ดอย่ามาปั่นเครื่องนี้ เราจะให้อภัยคุณ แต่ระเบิดไปหลายรอบเลยนะเนี่ย เออ ช่วยละน่าจะเซเบิลวอร์ดแหละที่ช่วยนะผมคิดว่า ไปลายไหนเนี่ยอยู่บนบ้านเหรอ ทำไมมันแอบตรงเนี้ยเพื่อนมันเกิดอะไรขึ้นกับหัวใจ แทงหลังเหรอ เอาแทงหลังไม่มีครับ แทงหลังไม่มีหน้าตาดีไปวันวะเอ้ยคนนี้ตายอย่างวะเนี่ย เราไม่ดิ้นเลยโอ้โหแบบน่าจะหมดใจแล้วปะเนี่ย อืมยังไม่ตายยังไม่ตาย แต่เซเบิลวอร์ดอยู่ตรงนี้แน่นอนนะเพราะว่าเขาช่วยกันเมื่อกี้ เอ่อเดี๋ยวขอขึ้นไปเช็คข้างบนดูก่อนนะครับ สวัสดี ทึบเครื่องก่อนตึงๆ ไปใส่แล้วไปใส่แล้ว เจอแล้วเซเบิลวอร์ดเจ้าซีไปใส่ คนนี้น่า phase สุดท้ายแล้วนะเอ้าแล้วปล่อยตายเลย อะไรกันครับคุณงอนอะไรกันครับเนี่ย งอนอะไรกันครับเนี่ย โอเคสวยไม้พังพอดี ไม้พังพอดีอย่างนี้ก็ ยังไงเพื่อน เฮ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย มันติดอะไรกันครับเกม ดูดิ สรรหาเอาอะไรมาติดอะ เมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โหกด skill ไม่ทัน บ้าเอ้ย ต้องยกเลื่อยเลยครับตรงนี้ โอเค เหลือเครื่องเดียวแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเหลือเครื่องเดียวละเหลือเครื่องเดียวละ ทำอะไรสักอย่างละ ตรงนี้เสร็จเลยเหรอ น่าจะมีคนปั่นนะล่าสุดอีกาเพิ่งลงเห็นปะ โอเค ตายไปสองสยองขวัญไปก่อน น่าจะเครื่องกลาง map ครับเครื่องกลาง map ตัวนี้ได้เยอะนะถ้าผมจำไม่ผิดเซเบิลวอร์ดปั่นเอาไว้เดี๋ยวขอไปดูก่อน เอ๊แล้วเจอครับผม น้องหัวน้องหัวส้มไปครับ เราเก็บนี้เราได้สถานะวิ่งไวเพิ่มขึ้นด้วยนะ อยู่ในบ้านได้ยินเสียง อยู่ในบ้านออกหน้าบ้านปะ ขึ้นข้างบน ขวามือ วิ่งตามเสียงรอสาย ก้าวข้ามความเจ็บปวด สวย คนนี้น่าจะยังไม่โดนเสาขาวนะ แต่เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเสาขาวอยู่ไกลจากเครื่องนี้หรือเปล่า เหลือไอ้เจฟอะ อ่าเอ้ยจริงๆไม่จำเป็นต้องไปใส่เสาขาวก็ได้นะ เราแค่แขวนไว้ตรงกลางแมปเนี่ยน่าจะสบายแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยผมลืมกด คิว เอ่อเดี๋ยวมาดูบ้านใหญ่ก่อนนะฮะ เฮ้ยมีการปั่นครับบ้านใหญ่ บ้านใหญ่เอาเอ้ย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 เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆหนุ่มเอาดีๆหนุ่ม เอาดีๆหนุ่มมึงออกมาจากตู้มาจ้าเอกกันพอดีเลย แล้วมันจุกเด็กไงโหหน้าต่างจุกเด็กดันเปิดครับ หน้าต่างจุกเด็กมันดันเปิดไง มาเพื่อนมา มาดิ อุ้ยตอนนี้ผมติดประมาทไหมเจอเจอเคสคนนี้เขาจุกช่วงกลางเกม เขาจุกค่อนข้างดีเลยฮะช่วงกลางเกมเอาซะผมเป๋ไปพอสมควรเลย เกือบดับแต่กลับมาได้อยู่แขวนเลยครับผม ซ้ำศพทีนึงอะไรอ่ะชื่อยืนแอคอยู่แมคโครไอ้นี่มาแบกสาววะเนี่ย ชื่อเท่จัด ไปยืนแอคอยู่แมคโครซะแล้วไงไปยืนแอคที่อื่นได้ไหมแบบท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตได้ไหม ยืนแอคอยู่แมคโครผมชอบชื่อว่ะ กระทืบครับเอา item กิจกรรมนิดนึง สวย มันไม่ใช่ item กิจกรรมนี่เขาเรียกว่าแต้มพิเศษจากกิจกรรมเรียบร้อยครับเกมสองแล้วก็เก็บสี่ได้ครับแต่เหลือครึ่งเดียวนะเกือบแล้วครับ เกือบไปแล้วเดี๋ยวดูแต้มมานิดนึง สี่หมื่นสี่พัน แต่เซอร์แต้มเยอะทุกคนนะ สามหมื่น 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 มีรีเบคก้าที่ปล่อยตายนะอันนี้แต้มน้อยแต่ perk ค่อนข้าง meta ทุกคนเลยนะเนี่ยมองไม้ตายยากแทงหลังตายยากมองไม้แทงหลังโอ้โห meta เลยครับเอา perk meta มาทั้งสามคนเลยแต่รีเบคก้านี่แหวก meta มาคนเดียวก็เรียบร้อยครับไม่ไหวครับฉะนั้นเนี่ยเวลาจะเอา perk มาจู killer เนี่ยเอา perk meta มาจะได้จูกได้รีเบคก้าเป็นไงกันบ้างครับน้องๆชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมาเล่นหย่อยประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปบ๊ายบายครับ